คือปั้นปั้นตอนได้เห็นคลิปนี้คือ พี่ก็ไม่เข้าใจนะว่าแบบแกทำแล้วแบบแกแก บางครั้งพี่ก็ดูดูคลิปนี้ก็แล้วกันนะ
น้ำลงเล่นน้ำ
พี่แบบพี่พูดสั้นๆว่าพี่แบบบางทีพี่ก็ไม่เข้าใจอะไรเงี้ย
เล่นน้ำลงเล่นน้ำ เออ อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ ลงน้ำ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 อาบน้ำ
<laughs> คือขอโทษครับ <laughs> คือ คือบางครั้ง บางครั้งพี่ก็ไม่เข้าบางครั้งพี่ก็ไม่เข้าใจไว้ว่าแบบ พี่ก็บางครั้งพี่ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะว่าทำไมพี่แบบแบบทำไมพี่อะแบบมาหาอาจารย์ตัวเองอะไรเงี้ยคือถ้าพ่อหนุ่มดูคลิปนี้ผมบอกว่าผมจะจะบอกว่าผมขอโทษนะครับมันฮาจริงๆครับ แต่มันฮามากกว่านี้ไม่ได้เพราะว่า มันต้องพยายามกั้นขำเพราะครับเพราะว่ามัน <laughs> โอ้ผมขอโทษ <laughs> ผมขอโทษ <laughs> อ่ะดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เชื่อชื่อหนุ่มน้ำยาวนะครับ อาจารย์ผมเองแหละเข้าไปติดตามก็ได้นะครับผม
เล่นน้ำลงเล่นน้ำ
กด อย่ากดห้าก็กดไม่ได้
ลงน้ำลงน้ำลงน้
โอ้ย
ำอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ
ปกติแหละเนาะ ก็ พากล้องเล่นน้ำก็โชว์ให้ดูว่า ดี เจ ไอ Osmo Action สาม เนี่ย มันกันน้ำเข้าหรือกันน้ำออกนะครับผม ก็นั่นแหละนะครับผมก็คือของเขาดีจริงๆนั่นแหละนะ ก็แค่นั้นแหละครับไม่ไม่มีอะไรมาก <laughs> ไม่มีอะไรมากกว่านั้นหรอกนะครับผม